สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC ฮะช่างวิทย์ เลิงนกทาทำการเปลี่ยน ในส่วนของแจ็คชาร์จเครื่องเล่นบลูทูธลำโพงบลูทูธตัวนี้นะครับ ก็เปลี่ยนมาเยอะแล้วนะครับแต่ว่าบางคนก็อยากจะเห็นภายในอะไรเงี้ยนะครับนะครับ เป็นแจ็คหลุดนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าภายในของไอ้ตัวนี้จะเป็นยังไงก็คือหมุนสกรูน็อตออก6ตัวนี้ก็น่าจะเห็นในส่วนของแจ็คนะครับ เป็นไมเคิลแจ็คหลุดนะครับตัวนี้ แจ็คไม่รู้ว่าอยู่ข้างในหรือไม่อย่างไรแต่ก็คงจะไม่ใช่หลักใหญ่ใจความอะไรนะครับก็คือแกะมาเลยนะครับ ทีนี้นะครับดำเนินการหมุนสกรูน็อตออกมานะครับเพื่อน6ตัวนะ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมาก็ เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็ดึงตัวนี้ออกมานะครับนะ ดึงออกมานะครับนะ ดึงออกมานะครับนะ แล้วก็เห็นแบบนี้นะครับมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมันอยู่ด้านนี้ ก็ยังไม่เห็นมันอยู่ด้านนี้นะครับนะขาดไหล โอ้นะครับเพื่อนๆครับสังเกตได้นะครับ สังเกตได้ว่าเกิดอาการแบบนี้นั่นเพื่อน ลายวงจรขาดนะครับถ้าลายวงจรขาดแบบนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกนะครับเห็นไหม เพื่อนคิดว่ามัน แหม มันจะลำบากนะสิมันไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะเพื่อนนะแบบนี้นะครับ เราสามารถที่ดำเนินการได้เลยนะครับนะ แล้วก็ใช้2ขาเพื่อน ใช้2ขาครับ เห็นไหมครับ นะครับ ลายวงจรขาดแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับหรือว่าเราอาจจะ ในส่วนนี้นะเพื่อนๆอยากจะดำเนินการในส่วนของการซ่อมแซมในส่วนนี้ก็ได้ ก็เอาสายไฟนะครับ สายไฟนี่แหย่ลงมานี่ ก็ดึงลากมานี่ นะครับได้ด้วยนะครับตรงนี้แทนลายวงจรตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำเป็นทองแดงออกมานะครับแล้วก็บัดกรีได้นะครับ ก็ใช้2เส้นนี้ครับ ใช้บวกกับกาวเขาเนี่ยนะ ตัวนี้ ก็เป็นตัวยึดแจ็คให้แน่นนะครับตัวนี้เราก็เอาออกนะครับ แล้วก็ลาก ทองแดงมานี่ นะครับ แล้วก็บัดกรีลงไป จริงๆมันง่ายๆเองนะครับนะเดี๋ยวผมก็คงจะต้องดำเนินการทำให้เพื่อดูนะครับว่า เป็นแบบนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะแก้ไขได้ หาสายไฟมาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดการบัดกรีได้เห็นไหมครับ ด้านบนเป็นแบบนี้ นะครับเดี๋ยวผมดำเนินการนะ ลักษณะของแจ็คเป็นแบบนี้นะเพื่อน ในส่วนของเจ้าตัวแจ็คเนี่ยเราต้อง งอขาตรงนี้นะครับ ให้มันลงในส่วนของรูนี้นะเพื่อน พอมันลงรูตรงนี้แล้วได้แล้วเนี่ยมันก็ จะตรงร่องเลยนะครับตรงนี้ตอนนี้เดี๋ยวเอาสายไฟมาใส่นี่นะครับสายไฟก็เตรียมไว้แล้วนะครับอย่างนี้นะ ใส่เข้ามานะครับ เดี๋ยวดูครับ เราใส่ก่อนนะเพราะเดี๋ยวนี้มันไม่ถนัดมันเล็กนะครับ นี่ก็เอาสายไฟมาลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหมนะครับแต่ทีนี้เวลาเราบัดกรีแล้วเราก็ตัดแต่งสายไฟให้สวยๆหน่อยมันก็ได้แล้วนะครับ ก็เพราะว่าตรงนี้มันจะมาใช้ในการเชื่อมต่อนะครับก็แทนลายวงจรตรงนี้นี่ครับเราทำแทนลายวงจรนะครับตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เอาแจ็คมาลงนี่ก็พอดีกันเลยนะฮะตัวนี้ก็มาบัดกรีได้ตัวนี้ก็ดึงลวดจากนี่มาขาเนี่ยก็จบเลยนะครับนะไม่มีอะไรมากเลยนะครับนั่นเพื่อน เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวครับเพื่อน สุดยอดแน่ๆครับ ก็เป็นอย่างนี้นะเพื่อน นะครับเนี่ยเห็นไหมไอ้สายตรงนี้เนี่ย ก็ดึงมาก็บัดกรีเข้าตรงนี้เห็นไหมครับดึงมาแล้วเนี่ยตอนนี้ก็บัดกรีเข้าไป นะครับ ด้านนี้ด้วยนะครับแต่ทีนี้เราก็จะมาบัดกรีตรงนี้ด้วยครับ เพื่อที่จะให้ตะกั่วนี่ไหลลงไป ไหลลงไปแล้วไปเชื่อมต่อเข้ากับเส้นลวดที่ดึงจากนี้มาเนี่ยก็จะแน่นยิ่งขึ้นนะครับ มาตรฐานเถอะวะ นะครับเดี๋ยวดูนะครับเพื่อนๆในการบัดกรีนี่มัน อันนี้ผมซูมมากนะครับถึงเห็นนะฮะ ถ้าซูมน้อยหน่อยมันก็จะไกลเกินนะฮะ นี่ครับนี่บัดกรีนะครับขานี่ขากาวของเขานะครับ แล้วก็ไอ้ตรงเนี่ยฮะตรงยึดเนี่ยครับ ก็จุ่มฟักแล้วก็ต้องบัดกรี นะครับแล้วมันก็จะไหลลงไปนั่นเพื่อนตะกั่วมันจะไหลลงไปเนี่ยฮะ มันบังไหมล่ะเดี๋ยวนี้ ผมดูชิ้นงานนะครับไม่ได้ดู มอนิเตอร์ นี่เนาะประมาณนี้นะครับ ก็ไหลลงไปละ โอ้ยมันไหลบ่ล่ะ โอ้ยมันไหลอยู่ดอก มันไหลอยู่ดอกนะครับนี่ เห็นไหมครับเยี่ยมแล้วนะครับแล้วก็ต่อสายอีกเส้นหนึ่งให้ได้แล้วกัน นะครับเห็นไหมครับ เส้นที่อยู่กับไดโอดนะครับอยู่ใกล้ๆตัวอักษร C14 นะครับ ตอนนั้นก็บัดกรีออกมา ใช้สายไฟเส้นเล็กๆบัดกรีออกมาแน่นอนครับตัวนี้ เห็นไหมเพื่อนต่อแล้วที่เรียบร้อยครับใช้2เส้นนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมลากต่อแล้วโอ้แน่นแล้วเห็นไหมครับ ไม่หลุดแล้วนะครับทีนี้เราก็เสียบชาร์จได้ทดสอบนะครับ มีไฟแดงแล้ว เห็นไหมครับ สุดยอด แบบนี้ก็มาตรฐานนะสิแล้วทีนี้ก็ประกอบเข้าไปนะครับ ขึ้นแหน่นทีละเอาสิว่ารุดคือโกมาจะบอกแล้วประกอบเข้ามาก็เป็นในลักษณะแบบนี้ยังไม่ได้ติดกาวในส่วนของไอ้ เจ้านั้นไอ้ เนี่ยมันเสียบผิดยังไงเห็นไหม เสียบถูกนี่เป็นอย่างนี้เนาะ ส่วนมากมันเสียบผิดนะมันหัก เสียบบางทีมันเสียบไม่เข้าก็ดันเข้าไป ใช้แรงงานมากเกินไป ใช้พลังงานมากในการเสียบเนี่ยอย่างนี้นะฮะ ใช้งานได้แน่ๆนะครับ เรียบร้อยดีนะครับติดกาวเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกาวแถวนี้มันมีเศษกาวอยู่นี่ก็ปล่อยให้มัน หมาดๆหน่อยนึงนะแล้วก็เอามือลูบออกก็จบนะครับในส่วนนี้นะครับให้กาวเขาแห้งตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ลองเสียบชาร์จดู ก็อาจจะต้องเสียบชาร์จไว้นะครับเรียบร้อยนะครับเจ้าวินเลืองทาคงต้องจากไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ T&G นะครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ นี่ครับ เมื่อก่อนที่จะเป็นน้ำป่าไหลหลากครับพี่น้อง น้ำก็สิมาแบบนี้ก่อน เอ้ย ไหลเป็นคลองเป็นคลองลงมาจากเทิงภูเขาพุ้นละ <laughs> กำไฟทางเทิงๆพุ้นละ ฝนมันตกแฮงเนาะ ห้วยๆๆ อีกทางหนึ่ง <laughs> โอ้โห ตดอยู่เบิ่มเบิ่มอยู่ <laughs> นี่ครับ โอ้ คักหลายพี่น้องเอ้ย นั่นนะครับ เห็นบ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ บู <laughs> นี่ครับ นี่นะครับ ฝนตกแฮงครับพี่น้องเอ้ย ในประเทศไทยเฮานี่ล่ะ บู๊ย คักหลายพี่น้อง ตารางก็สิเป็นน้ำป่าไหลหลากเลยว่า ผู้ใดไปอยู่ในโกนห้วยมันก็บ่แฮงเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ ไหลไปเบิ่มๆ ลงไปแล้ว โอ้ คักหลายพี่น้อง ฝนตกหนักครับ ช่วงนี้ก็สิไปหาเที่ยวป่าเที่ยวหยังก็ได้ ตั้งเต็นท์เด้อพี่น้อง ตั้งเต็นท์ อย่าไปตั้งในโกนห้วยมันเด้อ ให้ตั้งอยู่แถวๆ ขอบข้างมันเด้อ บ่เทื่อน้ำป่ามามันจั่งสิได้หลบทัน เก็บของทัน หม้อแหกแตกกระโปที่เอาไปเฮ็ดแนวกินก็สิได้หลบทันซั้นดอกนะครับ เป็นจั่งซั้นนะพี่น้อง พุ้นน่ะ ตนเบิ่มๆ อยู่พุ้นน่ะ ถ้ามีเรื่องทางคงต้องจากไปครับเพื่อนๆ FC ทุกคนครับ ถ้ามีเวลาว่างแล้วก็ยังเหลืออยู่ก็ชมคลิปวิดีโอถัดไปได้นะครับ เพื่อนๆ สามารถที่จะกดไลค์ให้กำลังใจช่างวิทย์ได้นะครับ หรือว่าจะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้โล่ก็ว่ากันไปนั่นเพื่อน หรือเพื่อนจะช่วยค่าเป๊กมาก็ได้เลยนะครับนะ <laughs> โอ้ย อยากไหล แต่อย่าซอยมาหลายเด้อ ค่าเป๊กมันเกินไปนะ เจ้าก็ย้านเป็นโรคปอดไตก่อนพุ้นเด้ <laughs> แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้สวัสดีครับ โอ้ เป๊กหลายโรคตับนะครับ โรคตับ เอ้ย เมาหลายเว้าบ่ถืก